สวัสดีครับพ่อปลาหมึกแล้วนะคร
สัวัสดีค่ะ
บ นี่สำหรับแฟนๆของปลาหมึกนี่คงจะซื้อครบกันหมดแล้ว
เย
นี่เรารอจนแฟนๆครบหมดแล้วเนี่ยเราค่อยซื้อ
ลา
ใช่เรากลัวจะไปแย่งไงเรากลัวจะไปแย่งเดี๋ยวจะว่าโอ๊ยปลาหมึกซื้อหมดเลยเวลาซื้อชอบไม่เผื่อใครอย่างเงี้ยนี่เราก็เลยเผื่อให้แฟนๆก่อนจนแบบว่าเขาครบกันหมดแล้วล่ะ
อืมจ้ะ อืม
จนพนักงานถามพี่ไม่ซื้อเหรอเหลืออยู่ในเชลฟ์อะไรช่วยจัดมานี่เหมามาหมดเลย3
จ้า
4 5 6 7 8 16 17 กล่องโอ
อันนี้มาจากหลายสาขานะ
้
ไม่ใช่สาขาเดียวนะคะ
ใช่ ใช่ก็หลายสาขาแล้วก็สาขาไหนที่เหลืออยู่ก็พี่ซื้อหน่อย
ไปกวาดมา
แล้วก็ อะไรกวาดมาเหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะไม่มีใครซื้อละ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดไม่ซื้อตอนนี้เดี๋ยวคงต้องรอลดราคาแล้วมั้ง
ใช่ใช่
เอ้ยจริงๆทำไมเราไม่รอตอนลดราคาเนาะ
อันนี้แหละ เดี๋ยวมันไม่ทัน เดี๋ยวมันจะหมดบางสาขาก็หมดไปแล้วด้วย
เอาเดี๋ยวหมด ก็คงหมดเขาคงไม่สั่งขายที่ของเหลือ
เออเราก็ไม่เห็นมาเพิ่มด้วยนะ
โอ้โหมันไม่ค่อยมีความนิยมมั้งเพราะตอนนี้ของนิยมมันมาเยอะ ใช่ไหมล่ะ เอามาเรามาแกะดูกันดีกว่า
มาแล้วมาดูก่อนอันนี้คือ
อะไรนะเดี๋ยวไม่ถูกแล้วลืมสมุดสะสมสติ๊กเกอร์ดราก้อนบอลแซด
นี่นะคะ ตัวนี้
จะมีหมด4แบบ
อือ
แหมไปเล่มอย่างเงี้ย4แบบเล่มหนึ่งแปะได้25ใบ
ฮึ อือฮึ
นี่ มีรูปแปะอย่างเงี้ยปึ๊บ
ในกล่องเขาก็จะมีสมุดสติ๊กเกอร์เนาะ1แผ่นใช่ไหม
อ๋อในเล่มหนึ่งก็จะมีอันนี้1แผ่นแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ให้9แผ่น
อือฮึ
ยังสงสัยอยู่แล้วให้9แผ่นแล้วมันก็11แผ่นก็เป็น99แล้วมันจะครบ100ได้ไงวะ
ตามนี้ มันก็จะต้องมีแบบที่ซ้ำกันปะ
ใช่มันต้องแสดงว่าต้องมีรูปที่ซ้ำกันแล้วมีบางรูปไม่ซ้ำกันโอ้ยอย่างนี้ของเราจะไม่ครบหรือของเราจะไม่ครบแน่เลยเนาะ
ต้องลองแกะดู
ตั้งแรงแกะดูตอนแรกคิดว่าเหมือนแบบเอ้ยได้11แผ่น12แผ่นครบเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
สงสัยจะไม่
แหมของสะสมมันเคยง่ายขนาดนั้นด้วยเหรอคะ
ใช่ใช่ก็เรามาแกะเลยดีกว่าสมุดยังมี4แบบโอ้แกะมาปุ๊บก็ได้เล่มที่ไม่มีเลยนี
เย้ นี่่ อ่า
โอ้ข้างหลังเป็นภาพสุดยอดด้วยนะ
โอ้ยสวยอ่ะ
ก็ภาพนี้ที่ก็ทำ SSR ของโอเดนย่า part หนึ่ง
อ๋อ อันนี้มันของโอเดนย่าเหมือนกันนะ
ใช่ก็ของโอเดนย่านี่แหละ
อือหือ นี่ ตอนนี้เราได้3แบบแล้ว
ใช่สติกเกอร์เอา
สติ๊กเกอร์ไหนขอดูหน่อยซ้ำไหม
ขอดูหน่อยนี่
จะแปะไหมสติ๊กเกอร์เนี่ย
ไม่ต้องแปะก็ได้มั้ง
หรอ
เดี๋ยวลองมาดูเลขก่อนนะครบแล้วค่อยแปะ
อ่ะ ตามนั้น
ตามนั้น
หรือไม่ต้องแปะก็ได้แค่เก็บมันไว้ในแพ็กเกจเดียวกัน
เพราะ เก็บไว้ดีกว่าเพราะว่าถ้าแปะเราก็เดี๋ยวต้องเละเทะแน่เลยปลาหมึกเนี่ยรู้นิสัยอยู่
เนาะ จะแปะก็เสียดาย
ถูกโอ้ยมีขนมด้วยห่อหนึ่งลืมเกือบลืม
เออ
เดี๋ยวเกือบลืมเอาลงไป
นี่กล่องเขาก็เป็นแบบนี้นะคะ
มีสองสีมีสองสีสีแดงกับสี
นี่นะ
เดี๋ยวก่อนแหม
กล่องก็เก็บได้นะ
จะ
ถ้าใครชอบสะสม
ใช่จะเรียกสีอะไรดีนะเมื่อกี้นี่เกือบเผื่อเรียกสีเขียวเนี่ย
<laughs> สีฟ้า
สีฟ้าไม่แหมก็จะเข้าคอนเซปต์ไงเขาชอบบอกคนแก่ชอบเรียกสีเขียว
อ๋อ อ่ะ
เนี่ยเขาคอนเซ็ปต์ เดี๋ยวก่อนนี่ อ่ะแหม่ซ้ำ
ซ้ำไม่เป็นไร
เอาไว้ก่อน แต่ไม่เป็นไร
เราซื้อมาเยอะเราซื้อมาเยอะไหนดูสติ๊กเกอร์หน่อย
โอ้โหสติ๊กเกอร์รูปเดียวกันเลย
โอ้โห
รูปเดียวกับเมื่อกี้เลยที่แกะ
เซตเดียวกันเปี้ยเลย
เป๊ะเลย ก็เนี่ยเห็นว่ามันเหมือนมาเซตเดียวกันเราก็เลยถึงบอกว่า
อืม
ถ้า11แผ่นมันก็แค่99แล้วอีกใบมันจะมาจากตรงไหน
ก็ไม่แน่ต้องรอดูต่อไป
ใช่ นี่ไงนี่ไงสงสัยอันนี้จะมาจากสาขาเดียวกัน
อ๋อ
ที่เขาบอกเวลาซื้อสาขาเดียวกันเราชอบซ้ำ
ใช่
เนี่ยแต่ว่าอันที่3มันโอ้
ได้ไหม
เอาเล่มนี้ซ้ำกับอันที่เรามีอยู่แล้วของเก่า ยังไม่ได้ ขนมเอาไว้ก่อนแล้วกัน
อย่างน้อยเอาสมุดให้ครบ4แบบก็ยังโอเคนะ
ใช่โอ้สติ๊กเกอร์
ไหนขอดูหน่อย
ไม่ซ้ำอันนี้ไม่ซ้ำ
เย้
ดูแล้วยังไม่ซ้ำกับของเก่าด้วยมั้ง เดี๋ยวมองดู เดี๋ยวก็ยังงงๆอยู่นะเลยคิดไม่ออกว่าเขาจะใส่ยังไงเนาะ เพราะดูส่วนมากภาพมันก็คล้ายๆกันนะเนาะ
ก็ต้องเก็บให้ครบไงเดี๋ยวก็รู้เอง
ใช่ ต้องเก็บให้ครบก่อนเราถึงจะรู้
มีเพื่อนเก็บครบบ้างหรือยังล่ะ
มีหลายคนครบแล้วโอ้้อะ
โอ แล้วอีกแบบหนึ่งเขามาจากไหนล่ะไม่ลองถามเขาดู
ไม่มันก็เหมือนเวลานั้นเขาก็ฉีกไปแลกกันมาไง
อ๋ออันนี้เราได้
ไม่มีใครซื้อเอง
ครบแล้วนะคะสมุดเก็บสะสม4แบบนี
ใช่ นี่ นี่
สมุดเนี้ยแหละน่าเก็บสุดแล้ว
<laughs> โอเคใช่
นี่ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
อืม
ด้านหลังก็จะเป็นอันนี
นี่ไงแปะได้ด้วยให้มันครบ้ 25แบบนั่นแหละ
นี่เขาก็มีเบอร์บอกด้วยใช่ไหม
ใช่ อันนี
ไหนสติ๊กเกอร์ซ้ำไหมครับ
้ ไม่ซ้ำทั้งลายนี้ดูแล้วไม่ซ้ำเอาออก้มา
เย
นี่ครบละ
อือหือ มา
นะแกะกันต่อมากันต่อ นี่โอ้โห ปึ๊บ สมุดซ้ำอยู่แล้วเพราะเรามีครบแล้ว <laughs> นี่เอาไว้
ถูก มาลุ้นสติ๊กเกอร์ดีกว่าไหนสติ๊กเกอร์ขอดูหน่อย
อยู่ก็มาดูอยู่ จะดูว่ามันเหมือนไอ้นี้ทั้งใบหรือเปล่า
นี่
มันก็เหมือนทั้งใบเลยเนาะ
ใช่
เนี่ย มันก็แบบทั้งใบเลย9ใบ
แต่มันก็ต้องมีแหละตัวที่ไม่เหมือนไม่งั้น
มันต้อง มีตัว
เพื่อนเพื่อนเธอไม่แกะแลกกันได้หรอกถูกไหม
ถูกมันต้องมีใบหนึ่งที่เป็นแบบว่าหรือว่าแผ่นหนึ่งแบบว่าใส่รวมๆตัวเศษมาอะไรเงี้ยนะ
อืมก็อาจจะเป็นไปได้
ใช่อันนี้บูวางไป นี
<laughs>
่
สติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์กำลัง
ซ้ำไหมไม่ซ้ำอ๋อซ้ำนี่
ซ้ำทั้ง9รูปเลยไหม
เก้ารูปเลย
เนี่ยนะมันก็ซ้ำทั้ง9รูปเลยเนาะ
มันจะต้องมี
มันต้องมี มันจะต้องมีไอ้ใบที่เป็นแบบเอ๊ะ
เราจะได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
หรือว่าไอ้ใบนึงเศษใบหนึ่งมาไปปนกับคนอื่น แบบใบที่มันแบบปนทั้งอันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยวลองดู อันนี้
ไม่รู้เลย
มีแล้วล่ะไม่ต้องดูนี่ นี่อันนี้เหมือนอันนี้เลยแต่กำลังจะดูว่ามันเหมือนกันทั้ง9อันไหม
ก็เหมือนนะ
มันก็ยังเหมือนทั้ง9อันอยู่ดีนะ
เออ
โอ้ย จะครบไหมเนี่ยเพิ่งได้5เอง
ห้าแผ่นก็55เอ้ยไม่ใช่
45
เออ95 45
ตายแล้วสอบได้เต็มได้ไงเนี่ย
ไม่เคยสอบได้เต็มตกคณิตศาสตร์
โธ
ต่กทุกอย่างตกภาษาอังกฤษ
นี่เดี๋ยวก่อน
อันนี้ไม่ซ้ำ
อันนี้ยังไม่ซ้ำนะกำลังดูว่ามันมีรูปไหนไปซ้ำหรือเปล่าก็ไม่ซ้ำเลยเนาะ
อืม
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำจริง
มันจะต้องมีแผ่นที่ซ้ำเชื่อเหอะ
เอ้ยนี่เปล่านี่เหมือนรูปนี้จะซ้ำ
อืม
นี่
อืม
เบอร์ ใช่ป่าวะเบอร์6จริงด้วยเบอร์6จริงด้วย
เบอร์ อ๋อ
นี่ไงแผ่นเนี้ยที่ว่ามันมีรูปซ้ำนี่อันนี้ซ้ำตรงนี้
อือหืออือหือเป็นเบอร์หกเหมือนกันด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่เบอร์6เหมือนกันนี่ไงนี้เบอร์ 6เบอร์6
เออ เออใช่ใช่
แสดงเขาก็ใส่มนปนเงี้ยแสดงว่ามันต้องมีหลายสิบแผ่นมากไง
เอออาจจะมีปนเป็นบางรูปแหละ
ที่จะได้ ใช่
มาเอาต่อไป
มา อย่างน้อยก็ยังมีลุ้นแล้วว่าอาจจะได้ครบ
มันก็ต้องครบอ่ะไม่งั้นเขาจะออกมาได้ยังไง100แบบ
ใช่ เดี๋ยวกัน
ได้ไหม
มันมีตรงนั้นไม่กันมันตรงนี้แหละกำลังจะมองว่ามันครบเหมือนกัน9ตัวเลยป่ะ
นี่
ก็เหมือนเนาะ
เหมือน
เหมือน9อันเลย
อาจจะมีแค่บางแผ่นแหละ
หรือว่าเป็นแผ่นนี้ป่ะเพราะใบนี้มันซ้ำเลยเนาะที่เราเห็นเบอร์6อ่ะ
อืมใช่
แสดงว่าต้องมีรูปในนี้รูปหนึ่งที่มันแบบยังไม่มีกับตัวอื่นหรือเปล่า
อืม
แต่เราไม่รู้ว่าเบอร์อะไรเพราะเราไม่ได้ดูไง
อือหือ
เราไม่ได้ดูในกลุ่มเขา
อุ้ยดูท่าเราก็ได้หลายชุดเหมือนกันนี่หว่าสมุดสะสมอะ
แหมก็4อัน ก็ชุดหนึ่งซื้อมาตั้งเยอะมันก็ต้องได้หลายชุดดิ ไอ้นี่
อ่ะ
ใบนี้กำลังมองว่ามันซ้ำกันนี้หรือเปล่า
ขอสติ๊กเกอร์สักชุดหนึ่งน่ะ
อ่ะ
ซ้ำกันทุกรูป
ซ้ำกันทุกรูป ยังไม่มีวิแววเลยเนี่ย นี่รูปก็ซ้ำกันเพิ่งได้6
ถ้าไม่มีวี่แววก็ต้องแลกค่ะแลกกับเพื่อนสิคะ
9 6 9 6 54นี่ไม่ใช่54ด้วยนะเพราะเห็นแล้วซ้ำรูปหนึ่งแล้วสามไปแล้ว
อืม 53
ยังไม่รู้ว่าซ้ำกี่อันด้วยงั้นออกไปก่อนมาอีกอันหนึ่ง
อ๋อนี่ซ้ำไหมซ้ำนี่ไง
เดี๋ยวก่อนจะดูซ้ำโอ้ซ้ำเหมือนกันหมดเลย
อืมเหมือนกันทุกภาพแม้กระทั่งเบอร์หก
ใช่ เอ๊ยยังไง แสดงว่าเขาคงต้องทำหลายเพศหลายแผ่นแล้วปนๆกันแน่เลยเนาะ
อืมอืมใช่
เหนื่อย ถ้าอย่างนี้ใส่จะไม่ครบง่ายๆเพื่อต้องฉีกแรกแล้วมั้ง
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
นี่อันนี้ก็เหมือนจะแบบมันเหมือนรูปนี้เลยกำลังจะดูว่ามันเหมือนกันทั้งอันไหม เหมือนน่ะ
อืม
นี่ไง ก็เหมือน ตายตายตาย ต้องฉีกแรกแล้วล่ะถ้าไม่ฉีกแรกคงไม่มีปัญหาครบเลย เดี๋ยวกันออกมากันเล่มไหนเนี่ยโอ้โหต้องใส่จะได้หลายชุด นี่มาแล้ว
ซ้ำอีกแล้วอ่ะ
นี่ไงซ้ำตรงนี้
เนี่ย ซ้ำตัวเนี้ย
ก็ทีบอกนี่ทั้ง9รูปเลย
ต้องไปซื้อที่อื่นบ้าง
ใช่ใช่สงสัยต้องเก็บไปซื้อที่อื่นแล้วล่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าเขาเพื่อนๆก็บอกกันว่าถ้าซื้อสาขาเดิมก็จะซ้ำๆใช่ไหม
มันซื้อ ใช่ใช่มันจะซ้ำ
ถ้ามันมาล็อตเดียวกันอย่างเงี้ยเนาะ
ถูก นี่ใบนี้เดี๋ยวก่อนสู้กันมีเปล่าอ๋อมีอันนี้ ตึบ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 โอ้ครบเลย6อันเหมือนกัน
เหมือนกันทุกอย่าง
เหมือนกันทุกอย่าง แสดงว่ายังไม่ได้ครึ่งทาง
<laughs> เอ้ยจะครึ่งทางเราไม่อ๋อถ้าครึ่งทางก็50เนาะก็ได้50กว่าแล้วอะก็ครึ่งทางแล้ว
ยังไม่ดูว่าภาพมันมีบางภาพซ้ำกันหรือเปล่านี่ภาพนี้ก็ซ้ำ
นะ
เนี่ย
อ๋อเออ
หรือไอ้แผ่นนี้เป็นแผ่นที่เป็นแบบว่า เป็นตัวแผ่นเศษหรือเปล่า
แผ่นซ้ำกับตัวอื่นอย่างเงี้ยนะ
ใช่ตัวนี้ก็ซ้ำตัวนี้ก็ไปซ้ำกับแผ่นนี้
อืม
เดี๋ยวก่อนลองดูตัวนี้ที่ไปซ้ำกับตัวไหนป่ะ นี่ตัวนี้ก็เหมือนไม่เห็นแวบๆเนาะไปไหนวะ โอ้ยมันเยอะตาลายเอาไว้ก่อน
อืม
เอาไว้ก่อนใบสุดท้ายแล้วหมดแล้ว
ใบสุดท้ายเลขที่ออกซ้ำไหมไม่ซ้ำนี่เอ้ยนี่ไง
นี่ไงซ้ำอยู่นี่ไง
อืม
กำลังดูเหมือนกันทุกอันเลย
เออ อันนี้อาจจะเป็นใบเศษก็ได้ไหม
อาจจะเป็นใบเศษก็ได้
อืม
เดี๋ยวลองดูว่ามันมีตัวไหนซ้ำอีกแต่ที่เห็นแล้วคือ2ตัวนี้ใช่ไหม
อือฮึ
นี่ไม่เห็น นี่หัวโงกุลแบบนี้เพราะเรามีไม่ครบด้วยแหละเราเลยไม่รู้
ใช่
ไปไม่เป็นไร
อืม
คงต้องไปหาซื้อที่อื่นแล้วแหละเดี๋ยวไว้รอ ล็อตเพราะล็อต
เราสติกเกอร์เราก็ได้มาประมาณอันนี้มันซ้ำไปกี่อันนะ
วันนี้เห็นแล้ว1 2 2น่าจะ2มั้งเพราะตรงนี้ดูแล้วมันไม่ซ้ำ
สอง สองเราเท่ากับแผ่นนี้เราได้หกใช่ไหม
แผ่นนี้ก็ได้7สิมันมี9อัน
เออใช่ เจ็ด
52
52ก็ครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางครึ่งทาง
ก็ได้อยู่ได้อยู
ก็ได้อ่ยู่
แล้วสมุดสะสมเราได้กี่ชุดเนี่ย
เดี๋ยวนับสิ3ชุด
อือฮึ
3โอ้อันนี้มี4แต่น่าจะ3มั้งอันนี้5อันนี้5ได้ 3 ชุด
น้อยสุดก็คือสามชุดเราได้สามชุดนะคะสำหรั่บสมุดสะสมสติ๊กเกอร์
ใช ใช่เพราะมันมี 3 3 ก็5 5ยังขาดอีกครึ่งหนึ่งเลย
อือฮึ แต่ว่าสติ๊กเกอร์ยังขาดอีกเยอะ อืม
เดี๋ยวเราค่อยไปหาแลกแล้วกัน
ใช่คงต้องเป็นอย่างนั้น
หรือว่าเราจะรอซื้อเพิ่ม เราซื้อเพิ่มหรือจะหาแลกดี
ก็ซื้อเพิ่มได้แต่ว่าเขาจะมีมาให้เราซื้อไหมล่ะสั่งออเซเว่นได้ไหมอ่ะ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันอุ้ยไม่ต้องสั่งหรอกเก่าแล้วเก่าแล้วเดี๋ยวรอลดคาดีกว่า
เออได้ตามนั้น
<laughs> ประหยัดประหยัดประหยัดเดี๋ยวรอลดคาดีกว่า
ใช่ต้องเก็บตังค์ไว้ซื้อตัวอื่นด้วย
เดี๋ยวเราเก็บก่อน ถูกเดี๋ยวขั้นโอ้โหของมาเพียบเลยไม่รู้จะซื้ออะไรตอนนี้เราต้องเก็บตังค์ไว้ก่อน
อืม ช่วงนี้เกลือก็ยังถูกอยู่ใช่ไหม
ใช
น้ำปลายังได้อยู่คลุกข้าวกิน
่ อุ้ยใจร้ายกินน้ำปลาก็ได้หอมอร่อย
เออตามนั้น
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราค่อยไปหามาเพิ่มเพราะงั้น
อือฮึ
อะไรดีวะโอ้ย
ใครชอบ
ใครชอบ
สะสม
อย่ากดเอ้ยใครแหมสะสมนี่งงเลยเนี่ยต้องบอกว่าใครชอบปลาหมึกก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ
ครับ
ชอบของสะสมก็สนับสนุนได้ครับบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับ
ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ
ครับกดจำไม่เยอะติ๊ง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 ขอบคุณครับ
เจอกันคลิปต่อไปค่ะ